สวัสดีครับก็กล่าวสวัสดีชาวคอเกมเศรษฐีทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดลูกบาศก์เสบียงนะครับในลูกบาศก์สเสบียงก็จะมีแพ็กการ์ด A A บวกแล้วก็เพชรนะเดี๋ยวเรามาลุ้นลูกแรกกันเลยดีกว่านะครับ ไอ้สามลูกนี้ผมใช้ผงหมดเลยนะ ถ้าใช้ผงมันจะได้สองอย่างด้วยกันนะครับ เราได้มาเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่มั่นใจว่ามันเป็น A หรือ A บวกนะแต่ได้เป็นแพ็กการ์ดอ่ะมันเป็น A นะ เห็นข้างล่างแต่มัน เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตไงมัวแต่ดูข้างบนไม่ได้ดูชื่อข้างล่าง มาอันที่สองก็เป็นแพ็กการ์ดอะไร A บวกหรือ A เป็น A เหมือนเดิมนะครับ ลูกที่สามอันนี้คือที่มันได้สองอันก็คือว่าผมใช้ผงนะถ้าเราไม่ใช้ผงมันก็จะได้อันเดียวลูกที่สาม ได้เป็นแพ็กการ์ดแล้วก็เพชรห้าสิบนะ โอเค มาดูลูกที่สี่ที่ห้าที่หกนะเริ่มจากลูกที่สี่กันก่อนเลย อันนี้ผมมันจะมีอยู่อันนึงผมใช้ผงผมจำไม่ได้อันไหนผมก็เอามาหมุนก่อนนะได้เป็นแพ็กการ์ดสองใบนะ ลูกที่ห้า แท้จริงอยากได้เพชรมากกว่าได้แพ็กการ์ดก็เหมือนกันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าได้แพ็กการ์ดมานะครับผมก็จะเอาไป เอาไปหมุนเป็นเปิดการ์ดเนาะลูกที่หกล่ะ ลูกที่หกได้แพ็กการ์ดนะครับ โอเคเรามาดูลูกที่เจ็ดกันนะครับ ลูกที่เจ็ด ลูกที่เจ็ดเราได้เป็นการ์ดนะ โอเคลูกที่แปด ส่วนใหญ่เพชรจะออกยากเนาะ ลูกที่แปดนะครับ โอเคแปดก็เป็นการ์ดลูกที่เก้า ลูกที่เก้าก็การ์ดโอเค มาดูลูกที่สิบกันบ้างนะลูกที่สิบ ลูกที่สิบได้การ์ดนะครับลูกที่สิบเอ็ด ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดนะเพชรไม่ค่อยออก ลูกที่สิบเอ็ดก็เป็นการ์ด ลูกที่สิบสอง ก็เป็นการ์ดนะครับ มาต่อกับลูกที่สิบสามนะ ลูกที่สิบสาม โอเคสิบสามสิบสาม สิบสามการ์ด สิบสี่ การ์ดนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปหมุนการ์ดตัวละครให้ดูเนาะ ลูกที่สิบห้า ก็การ์ดนะครับ โอเคเรามาดูที่ลูกที่สิบหกและลูกสิบเจ็ดนะเป็นสองลูกสุดท้ายแล้วครับ ลูกที่สิบหก มา เป็นการ์ดสองใบลูกที่สิบเจ็ด เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตจบไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะมาเปิด การ์ดตัวละครหรือไม่ก็มาเปิดลูกบาศก์ให้ดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปแล้วแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ